หนังสือเล่มนี้แล้วก็สำหรับการสตรีมสดในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของหน้านี้ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ Mac Education นะครับ ซึ่งอนุญาตให้คุณครูนำคลิปมาสอนนำหนังสือมาสอนในช่อง YouTube krunan Channel และในแฟนเพจเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ฟรี หนังสือเล่มนี้เป็นส่วนของ Workbook คือในส่วนของแบบฝึกหัด ชื่อหนังสือว่า New Say Hello four นะครับ ซึ่งเป็นหน้าที่หนึ่งร้อยเป็นหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ ก็คือหน้าสุดท้ายของเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูก็จะไปตัดนะครับเป็นคลิปคลิปคลิปละหนึ่งหน้าเพื่ออัปโหลดลงในช่อง krunan Channel ก็มาดูภาพกันนะครับ ภาพ A ก็คือว่ายน้ำอยู่ ภาพ B ตกปลาอยู่นะครับ ภาพ C เล่นกระดานโต้คลื่น ภาพ D ปีนเขา ก็มาดูในประโยคกันนะครับ ก็ตอบว่า David is fishing David กำลังตกปลา เพราะฉะนั้นเดวิดตกปลาก็นำตัวอักษร อักษร B นะครับนำอักษร B มาเติมมาตรงนี้นะครับ มาตอบตรงนี้ ทิมเล่นกระดานโต้คลื่น ก็นำอักษร C มาใส่หน้าเลขหกวีนากำลังปีนภูเขาหรือว่าเนินเขานะครับนะ hill เนี่ยแปลว่าเนินเขาเล็กๆ ก็นำอักษร D มาใส่หน้าเลขเจ็ดแอนกำลังว่ายน้ำนะครับ ก็นำอักษร A มาตอบหน้าข้อแปดโอเคมาเหลืออ่าเหลือคอลัมน์สุดท้ายนะครับนะ ส่วนสุดท้าย นั่นก็คือว่าให้ choose the best answer จงเลือกคำตอบที่ดีที่สุดหรือที่ถูกต้องที่สุด ขอบใจมากนะครับนะ ลูกเชลซีบอกว่าเดี๋ยวผมมาดูนะ ขอไปทำการบ้านก่อน เชิญเลยนะครับนะ เพราะคลิปของครูอภินันท์เนี่ยคุณครูบอกแล้วว่ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะลูกนะ เพราะครูอภินันท์เป็นช่องที่สอนเสริมให้กับลูกๆนะครับนะ เสริมภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนนะครับผม หน้าที่ เก้าสิบสาม ถึงหน้า หนึ่งร้อย นะครับ ลูกกัญญารัตน์อ่าลูกดูในคลิปสตรีมสดนี้นะลูกนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะคุณครูยังไม่ได้อัปโหลดลงไปนะครับผมนะ โอเคเข้าใจตรงกันนะครับนะ ลูกบอกว่าหน้า เก้าสิบสาม ถึงหน้า หนึ่งร้อย ยังไม่มีค่ะ โอเคนะครับลูกนะ เพราะว่าคุณครูกำลังสตรีมสดอยู่นะครับ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดอัปโหลดลงไปแยกเป็นเป็นคลิปๆนะครับนะ เดี๋ยวก็ทำหลังจากนี้นะครับนะ คืนนี้ก็คงทั้งคืนอีกนะครับ คุณครูคงทำจนถึงเที่ยงคืนนะครับ เพราะว่าคุณครูสอนไปตั้งแต่หน้า แปดสิบเอ็ด จนนั่งจนถึงหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่เนี่ยยังไม่ได้อัปโหลดเป็นคลิปๆนะครับ ยังไม่ได้แยก โอเคนะ โอเค มาข้อที่ เก้า Find the word ให้หาคำศัพท์ which ซึ่ง has มี a different initial sound initial sound นะครับ แปลว่าเสียงพยัญชนะต้นนะครับ initial นะครับ แปลว่าพยัญชนะต้น different ที่แตกต่างออกไป ก็คือให้หา อ่ะคุณครูยังไม่ได้เขียนคำคำคำแปลให้เนี่ยนะครับนะ โอ้นี่เขียนให้แล้วเขียนให้แล้ว จงหา นี่นะครับคำแปลนะ หาคำศัพท์ซึ่งมีเสียงพยัญชนะตัวแรกที่แตกต่างไปจากพวกนะครับ นี่คือคำแปลของของประโยคนี้นะครับนะ นั่นก็คือ C นะครับ เสียงพยัญชนะต้นก็คือถ้าเป็นภาษาไทยก็ซอโซ่นะครับ sand sandal นะครับ รองเท้าแตะก็เป็นซอโซ่ แล้วก็ shellfish นะครับ shellfish เนี่ยเป็นชอช้างนะครับนะ sea shore sea shore นี่ถ้าเป็นพยัญชนะไทยก็เป็นซอโซ่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเสียงที่แตกต่างออกไปคือข้อนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูวงกลมให้เลยดีกว่านะครับ ข้อนี้ยากสำหรับนักเรียนนิดหนึ่งนะครับ หรือภาษาอังกฤษนะครับ S เนี่ยเราออกเสียง S ไรฟันได้นะครับ C sandal sea shore ได้นะครับ แต่ถ้า shellfish เนี่ยต้องทำปากให้จุทำปากให้จูหน่อยนะครับ shellfish นะครับ shellfish ซึ่งเสียงพยัญชนะต้นออกเสียงยากนะครับ ต้องเป็น sh นะครับนะออกเหมือนเสียงเสียงชูชูนะครับนะ ก็คือข้อนี้แตกต่างออกไป อันนี้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมจากเจ้าของต้นฉบับนะครับ ก็คือจากฝรั่งได้นะครับนะจากคลิป YouTube ต่างๆ ข้อสุดท้าย we should นะครับเนี่ย should ยังต้องออกไป นะครับ we should นะครับ เราพวกเราควรจุดจุดจุดข้อหนึ่งทิ้งขยะบนชายหาดนะครับ เราควรหรือไม่ ข้อที่สอง take living things นำสิ่งมีชีวิต from the beach จากทะเลกลับไปที่อื่นนำไปที่อื่นนะครับนำไปบ้านนำไปไหนก็แล้วแต่ควรหรือไม่ ข้อที่ข้อสี่ keep the beach clean รักษาชายหาดให้สะอาดควรหรือไม่ ข้อสุดท้าย cook on the beach ปรุงอาหารที่ชายหาด เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรกระทำมากที่สุดในสี่ข้อนี้คือข้อ สี่ ครับ เป็นนั้นว่านะครับ จบหน้าที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แล้วก็จบหน้าสุดท้ายของหนังสือ New Say Hello four สำหรับชั้นป .สี่ ในส่วนที่เป็น Workbook นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคุณครูอภินันท์ต้องทำภาพให้ใหญ่นะครับนะ จะได้เห็นกันชัดๆ ชัดเจนนะครับ ฮัลโหลครับอืมได้ยินเสียงชัดนะโอเคคุณครูกลัวคุณครูกลัวอย่างเดียวเนี่ยกลัวว่า พอ ซีมไปซีมมานะครับเสียงขาดหายและเสร็จเลยนะครับ ต้องขอถอดแว่นโชว์ความหล่อนิดหนึ่งนะครับนะ เพราะว่าที่ใส่แว่นนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับนะก็เพราะอ่านไม่เห็นนะครับ หรือถ้าพูดให้มันตลกหน่อยก็คืออ่านหนังสือไม่ออกนะครับนะ ถ้าไม่ใส่แว่นนี่อ่านหนังสือไม่ออกเลยนะครับแปลกนะครับคนเราเมื่อก่อนอ่านออกดีนะครับนะเรียนถึงจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกได้นะครับ แต่พอมาอายุเยอะอ่านหนังสือไม่ออก ที่ไม่ออกเพราะอะไรไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะมองไม่เห็นนะแค่นั้นเองถ้ามองเห็นก็อ่านออกนะครับ นะ ก็เลยถอดแว่นหน่อยนะครับนะเพราะไม่จำเป็นต้องอ่านแล้วนะครับนะอ่านก็ไม่เป็นไรตัวใหญ่ โอเคนะครับคุณครูอภินันท์ไหนๆก็สอนจบ หมดทั้งสามเล่มนะครับ สี่เล่ม ตอนนี้นะครับที่จบบริบูรณ์ไปแล้วในช่อง krunan Channel นั่นก็คือนะครับเล่มแรกคือหนังสือ Access ทรี หรือว่า Access สาม นะครับเป็นวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับคุณครูได้ทำเป็นคลิปแรกเลย นะครับผมแล้วก็จบไป เก้าสิบแปดหน้านะครับนะ ก็ขอขอบใจลูกๆนักเรียนนะครับชั้นม สาม ก็หลายคนนะครับนะที่เข้ามาดูคลิปของครูอภินันท์เนี่ยแต่ละคลิปก็หลักพันนะครับหลายๆคลิปแต่ว่านักเรียนไม่ค่อยเขียนคอมเมนต์มาเท่าไหร่นะครับนะก็เขียนคอมเมนต์มาบ้างนะครับมาทักทายคุณครูจะได้ทราบว่าเออลูกม สาม ก็ติดตามดูคลิปครูอภินันท์อยู่นะครับ แต่ตอนนี้ที่ถามกันมาบ่อยทุกวันก็คือนักเรียนชั้นป สี่ ป ห้า ป หก ซึ่งคุณครูใช้หนังสือ New Say Hello นะครับ New Say Hello นะครับของสำนักพิมพ์ Mac Education เพราะฉะนั้นก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับสำนักพิมพ์ไว้ณที่นี่ด้วยนะครับที่อนุญาตให้คุณครูอภินันท์นำหนังสือ New Say Hello ทั้งป สี่ ป ห้า ป หก มาสอน แล้วก็วันนี้ จบหมดทั้งสามเล่มเลยนะครับ เป็นหกเล่มด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าชั้นหนึ่งหนึ่งก็สองเล่มนะครับคือในส่วนที่เป็น Student Book กับในส่วนที่เป็น Workbook คือในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับ แล้วก็ที่คุณครูสอนไปแล้วนะครับนะนอกจาก อ่า Access สาม แล้วก็ยังมี Incredible English สี่ สำหรับนักเรียนชั้นป สี่ ก็ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ลูกของท่านเรียนหนังสือ Incredible English สี่ นะครับก็เข้าไปดูนะครับมาในช่องของครูอภินันท์ว่าหนังสือชื่อหนังสือหน้าปกหนังสือตรงกันไหมกับที่ลูกของท่านเรียนถ้าตรงกันก็เข้ามาดูได้นะครับนะคุณครูได้ทำตั้งแต่หน้าที่สามสิบกว่าๆจนกระทั่งจบเล่มนะครับแต่หน้าที่หนึ่งถึงหน้าที่สามสิบนี่ยังไม่ได้ทำนะครับถ้าท่านผู้ชมขอร้องหรือว่าเขียน แจ้งเข้ามานะครับ คุณครูก็จะทำให้นะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็คือที่คุณครูทำคาไว้ก็คือหนังสือ New Say โทษทีครับ New World One นะครับ หนังสือ New World One เป็นหนังสือของสำนักพิมพ์ไทยวัฒนาพาณิชย์นะครับ ก็เป็นหนังสือสำหรับนักเรียนชั้นม หนึ่ง นะครับ คุณครูได้ทำมาถึงหน้าที่ ห้าสิบ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์อีกเล่มหนึ่งนะครับ เพราะเล่มนี้รู้สึกว่านักเรียนทั่วประเทศจะทราบน้อยไปหน่อยนะครับนะก็คือเข้ามาดูแต่ละคลิปเนี่ยยังไม่ถึงร้อยเพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะครับ คุณครูอภินันท์ก็จะไปทำต่อเป็นหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด จนกระทั่งหมดเล่มนะครับ พอหมดเล่มอ่า New World One เสร็จแล้วก็ยังไม่มีหนังสือที่จะทำต่อนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะนำชื่อหนังสือที่ท่านผู้ปกครองได้เขียนเสนอมานะครับ ขออนุญาตจากสำนักพิมพ์ ถ้าสำนักพิมพ์อนุญาตมาฉบับไหนหนังสือไหนอนุญาตมาก่อน คุณครูก็จะทำหนังสือเล่มนั้นก่อนนะครับ ก็เลยขอเรียนแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบไว้ณที่นี้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง Krunan Channel ขอขอบคุณครับจากผมครูอภินันท์ดำสีใหม่นะครับผมสวัสดีนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ลงท้ายด้วยสโลแกนของช่องของคุณครูหน่อยนะครับ ก็คือภาษาอังกฤษไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณอาจจะติดใจ พูดเป็นภาษาอังกฤษว่า English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated. โอเคครับ สวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.